อ่ะไปเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะไปตอบคำถามของคุณผู้ชมนะครับ BTS บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพเคยปล่อยคลิปนายสุรพงษ์เลาหะอัญญา CEO ของบริษัททวงหนี้ 30,000 ล้านบาทจากรัฐบาลเมื่อ 8 เมษายนเคยแล้วทีหนึ่งนะครับโดยจำนวนเงินดังกล่าวอาจารย์เป็นค่าจ้างจัดทำระบบและค่าจ้างเดิน รถสายสีเขียวส่วนต่อ
4 ปี
ใช่ ซึ่งก็2 เดือนผ่านไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีทำหนังสือทวงไปที่ คุณอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมมา2 ครั้งก่อนจะปล่อยคลิปก็เงียบล่าสุด ก็ ทวงหนี้รัฐบาลในระบบ BTS ซะเลยก็คือนี่แหละครับ ขึ้นจอมันให้ผู้โดยสารเห็นกันไปเลย
น้อยไปน้อยไป ซื้อ
อ่านนิดนึง
ควรจะซื้อบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพเลย
<laughs> เนี่ยเขาก็ขึ้นนะครับซึ่งเขาบอกอย่างนี้ว่าตามที่กรุงเทพมหานครและบริษัทกรุงเทพธนาคมค้างค่าชำระค่าจ้างเดินรถกว่า 10,000 ล้านบาทค่าติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลอีก 20,000 ล้านบาทสำหรับการให้บริการเดินรถในส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวของกรุงเทพมหานคร บริษัทได้พยายามทำทุกวิธีทางแล้วอาจารย์เพื่อให้สามารถบริการเดินรถให้กับประชาชนได้แม้จะไม่ได้ชำระค่าจ้างทั้งยังมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในอนาคตพวกเราขอกราบวิงวอนนะครับพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้โปรดแก้ไขเรื่องนี้ด้วย ก็
ควรค่ะ
ปึ๊บซึ่งต่อมาอาจารย์ รายงานจากกรุงเทพมหานครเขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการพิจารณาชำระค่าจ้างเดินรถและค่าซื้อระบบการเดินรถไฟฟ้าและก็เครื่องจักรและส่วนโครงการส่วนต่อขยายเนี่ยนะครับตามที่เขาบอกโดยการพิจารณาบอกว่าการตั้งงบจ่ายหนี้สินไม่เข้ากับข้อบัญญัติของกรุงเทพ และจะส่งผลต่อสถานะทางการเงินการคลังและเงินสะสมของกรุงเทพมหานครทำให้กรุงเทพมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะไปพัฒนาต่อด้านอื่นๆจึงมีมติ ไม่เห็นชอบให้จ่ายขาดเงินสะสมเพื่อไปชำระหนี้
อันนั้นไม่จ่ายแล้วทำไง
ปุ๊บสภากทมเห็นด้วยกับการที่รัฐเห็นว่าเอกชนรับภาระและให้ประโยชน์ตอบแทนในรูปแบบสัมปทานเดินรถ เป็นไปตามคำสั่งคสช.ซึ่งทางสภากรุงเทพได้ยื่นเรื่องไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วรอการพิจารณาดำเนินการนโยบายจากกระทรวงต่อไป
ไม่ควรจะรอแล้วตัดสินได้เลย
แต่ในกรณีที่ไม่ดำเนินการข้างต้นได้กรุงเทพไม่อาจรับภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นโดยรัฐไม่ได้ให้การสนับสนุนร่วมลงทุน ตามที่เคยกำหนดไว้ เห็นควรส่งโครงการดังกล่าวกลับคืนให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมดำเนินการต่อไป
โอ้
คือก็โยนไปที่คนอื่นอาจารย์ฟังแล้วยังไง
มัน เป็นสัญญาระหว่างกทมกับ BTS มันไม่เกี่ยวกับคมนาคมจะโยนไปทำไม
ครับ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าสิ่งที่ กรุงเทพมหานครเปิดเผยเนี่ย ไม่เกี่ยวเพราะ
ก็มันเป็นสัญญาระหว่างใครล่ะ
กทมเขาถึงไม่ทวง
ก็กทมก็จัดการไปสิแล้วถ้าตัวเองไม่มีตังค์จะให้เขา ก็ต้องเจรจาว่าเราจะเอายังไงกันถ้าไม่มีตังค์ ถูกไหม
ถูก
สมมติว่าถ้าเกิดก๊อฟทำงานที่หนึ่ง
ครับ
รับจ้างเขา
ครับ
เขาจะให้ก๊อฟเดือนละเท่านี้เท่านี้ปรากฏว่า4 ปีเขาไม่เคยจ่ายก๊อฟเลย
เขาก็ต้องทวง
ก๊อฟทวงใช่ไหมแต่นี่เขาบอกไม่มีก๊อฟบอกว่าโอเคถ้างั้นแปลงเป็นหุ้นได้ไหมฉันถือหุ้น
ครับ มันมีทางออกอยู่
เพราะฉะนั้นเขาก็มีทางออกเธอให้สัมปทานฉันต่อสิหนี้สินก็เลิกกันไป ซึ่งคนที่จะตัดสินได้ไม่เห็นจะต้องไปให้คมนาคมเลยทำไมกทมไม่ตัดสินเองรถไฟฟ้า BTS เป็นของกทมนะ
แล้วทำไมเขา อย่างนี้ตอนที่เขากราบวิงวอนไปที่ลุงตู่สามารถมาบอกไหมเฮ้ย
ไม่นายกก็เอาเข้าครม.สิ
เอาอย่างนี้เรื่องมันน่าสนใจตรงนี้ตรงที่มันเปิดอยู่ใน รถไฟฟ้าเนี่ยคนนั่งทุกวันเห็นทุกวันก็งงว่า
น้อยไปน้อยไปน้อยไป
อาจารย์จะบอกว่าเป็นการทวงที่
เอาทั่วกรุงเทพไปเลย บีบอร์ดอยู่ตรงไหนซื้อให้หมด
แหมแต่ถ้าดูฟังคำตอบแล้วก็ไม่น่าขึ้นบินบอร์ดก็จะเปลืองเงินเปล่าๆนะเขาก็โยนไปโยนมานะอาจารย์
ถ้างั้นก็ต้องฟ้อง
โอ้ถ้าฟ้องก็เป็นเรื่องใหญ่โตหลายปีเนาะอาจารย์
ไม่รู้ว่าฟ้องเลยเพราะมันเป็นหนี้เราอะ
ครับ
แล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นก๊อฟก๊อฟจะไม่ฟ้องเหรอเขาเป็นหนี้ก๊อฟ4 ปีอะ
ก็ถามคำถามเดียวถ้าเป็นก๊อฟเนี่ยในเมื่ออันเนี้ยระบบเป็นของก๊อฟแล้วไม่จ่ายเงินก๊อฟก็ปิดระบบก็ได้เนี่ยอาจารย์
เขาก็กลัวที่ประชาชนจะเดือดร้อนเขาอุตส่าห์ทำเพื่อประชาชนเยอะ
ที่ก๊อฟถามคำถามเนี้ยเพราะจะให้เห็นใจว่าบริษัทเขาก็ยังทำงานเพื่อประชาชนอยู่
แล้วคนที่อยู่ข้างอีกข้างหนึ่งก็จะมาด่าเขา ว่าไม่เห็นกับความเดือดร้อนของประชาชนงกเงินเห็นแก่ตัวพอไม่ได้หนี้
โอ้แต่ก็ 3,000 4,000 ล้านนะอาจารย์เอ้ยเป็นหมื่นล้านเลยนะ
30,000 ล้าน 4 ป
30,000 ล้านอ่ะ โอี
มันต้องเข้าใจ้การอกเขาอกเรา
ย ใครเป็นหนี้เรา 30,000 4 ปีเราก็เกลียดแล้วนะนี่ 30,000 ล้านนะอาจารย์ อ่ะนี่คือภาพรวมเอาคำถามดีกว่าคุณผู้ชมคุยกับอาจารย์เรายังพอมีเวลาคุยกับคุณผู้ชมอยู่มาคุยกันหน่อยสิส่งข้อความเข้ามานะครับที่ Facebook /เสรีดราม่ามามีข้อความหนึ่งข้อความแล้ว เขาบอกว่าคนที่ชอบด่าเขามีทัศนคติเป็นลบเสมอ ด้านสมองด้านหน้าเริ่มเสื่อมคือ EQ เป็นลบค่ะอาจารย์
เขาไม่มีความสุขหรอก เพราะเขาจะคอยต้องนั่งคิด ว่าจะด่ายังไง คือถ้าเรื่องมันควรชมแล้วเราชมเราไม่ต้องคิดหนัก
ไม่ต้องคิดเพราะอันนี้นั่นน่าดูไปนี่
ถ้าเรื่องมันควรด่าแล้วเราด่าก็ไม่ต้องคิดหนัก
แต่
แต่เรื่องที่ควรชมแต่เราอยากด่าเราต้องคิดหนัก
เราต้องคิดแล้วเอ๊ะมันมีผิดพลาดตรงไหนต้องจับตรงไหนดี
จะหา รูโหว่ตรงไหนจะสร้างเรื่องยังไง จะพลิกไอ้เรื่องดีให้เป็นเรื่องร้ายจะบิดเบือนยังไงโอ้ไม่มีความสุขนะก๊อฟเอ้ยคนเราพูดความจริงนะถ้าดีเราก็ชมถ้าไม่ดีเราก็ด่ามันก็ไม่ต้องคิดมาก
จะดังนั้นไม่รู้เสื่อมหรือไม่เสื่อมรู้แต่ว่าความสุขหายากแน่ๆเนาะ
ไม่มีความสุขหรอกค่ะ
ข้อความต่อไปเชิญครับ เราไม่ได้สนใจแต่สื่อนี่แหละ เหยียดให้เรายัดเยียดน่าจะยัดเยียดให้เราฟัง เรื่องขยะตลอด
ก็ที่หมอยงอ่ะ
ครับ
เขาโดนถามมาว่า จะทำยังไงให้ประชาชนอยากมาฉีดวัคซีนคะ
ครับ
หมอยงก็อยู่ที่สื่อนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ได้ยินสื่อจะ
อยู่ที่สื่อนั่นแหละนะคะก็สื่อชอบพูดเรื่องร้ายๆใช่ไหมเรื่องดีก็ไม่พูดกันแต่พอมีผลข้างเคียงก็จะเอามาพูดแล้วก็พูดซะรุนแรงแล้วก็เสร็จแล้วเวลาพอหลังจากเขาหายก็ไม่มาพูดกันนี่ไง
นี่ เอาจริงๆนะอาจารย์ก๊อฟเอาไม่โทษสื่ออย่างเดียวนะก็ว่า หลายครั้งเราทำงานสื่อคุณผู้ชมเราก็รู้ว่าบางทีอ่ะพอเราเล่าเรื่องดีๆมากเรตติ้งก็ไม่มา
ก็นั่นไงก็เพราะสื่อบ้าเรทไงอันนี้พี่ด่าเลยนะ
นั่น นี่ไง นี่ไงเขาก็เลยเหมือน
ทำไมสื่อจะต้องบ้าเรตติ้งทำไมไม่บ้าความจริง
พอไม่มีเรตติ้งลูกค้าก็ไม่ซื้ออีกมันวงกระทบไปหมดอาจารย์เอายังไงดีให้หลักคิดหลัก
พี่ก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะพี่เองทำธุรกิจไม่เคยหวังรวยเอาไปขออยู่รอดก็พอ
อาจารย์บอกว่าถ้าเราพูดเรื่องดีเรื่อยๆคนที่ชอบของดีเขาก็จะมากองรวมกันที่เรา
คือไอ้คำที่ก๊อฟพูดนั่นแหละเป็นสิ่งที่พี่รังเกียจมาก
ครับ เขา
ทำอย่างนี้มันไม่ได้เรตติ้ง
คิดกันอย่างนี้อาจารย์ทำไงดีอ่ะ
โอ้โหถ้าคิดอย่างนี้บ้านเมืองชิบหายเอางี้แล้วกัน
<laughs> แหมเป็นคำถามที่ดีเนาะ
บ้านเมืองชิบหายถ้าเกิดคิดกันแต่เรตติ้งไม่คิดความจริงอ่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าเราเห็นนะเขาแข่งกัน
ทำไมไม่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำไมไม่ทำสิ่งที่ถูกต้อง
จริงๆนะอาจารย์
เราเรียนหนังสือมาเนี่ย เราได้เรียนเรื่องจรรยาบรรณของสื่อ แล้วมันไม่เข้ากะโหลกเลยเหรอ ฮะ พอมาทำงานมาเป็นบ้าเรตติ้งกันเนี่ย
จริง
แล้วที่เรียนมามันหายไปไหน
คืนครูไปหมดแล้วอาจารย์โอ้
โอ้ อยากจะให้บ้านเมืองชิบหายเหรอ
ไป ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าโทษเขาอย่างเดียวเราก็เลือกถ้าเขาเปิดสิ่งไม่ดีปุ๊บอย่าไปดูให้เขารู้ว่าเขาเสนอสิ่งนี้ไม่ได้เราจะไม่ดู
ก็เหมือนพี่ไม่ดูทีวีบางช่องอ่ะไม่ดูเลย
ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมพูดเอาไว้เขาไม่ได้เป็นคน เซตเทรนอย่างเดียวในฐานะเราเป็นผู้ชมอ่ะถ้าเขาพูดเรื่องไม่ดีมากๆปิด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 จนเขาจะรู้ว่าอุ๊ย พูดไม่ได้คนไม่เลือกแต่ในขณะที่เราอ่ะส่วนตัวเราก็พอเรื่องฟังอยากจะฟังเขาก็จะรู้สึกว่า
ก็เหมือนตอนนี้ที่พี่โพสต์อ่ะบอกว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
ก็พูดได้ ครับ ครับ
คนพูดดีเรตติ้งต่ำแต่คนพูดจาหยาบคายมึงมาพาโวย ใช้ข้อความเป็นแต่คำด่าทั้งนั้นแล้วก็อวัยวะทุกส่วนของร่างกายออกมาหมด คนชอบฟังอ่ะ ถูกไหม
นี่
เสื้อตัวนี้สวยนะคะอันนี้ทำจากผ้าฝ้ายอย่างดีไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
อีดอกอันนี้มึงรู้ไหมผ้าฝ้ายฮะมึงไม่รู้เหรออีนี่โง่
อย่างเงี้ย
คนชอบซื้ออ่ะ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคนไทย
นี่ไง
จำนวนหนึ่งพี่ไม่ได้พูดทั้งหมดจำนวนหนึ่ง
เราต้องช่วยกันแก้นะอาจารย์เนาะ
ทำไมเราต้องไปชื่นชมกับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ล่ะฮะ ขนมเค้กของเราอร่อยมากนะคะเราใช้ไข่อย่างดีเราใช้เนยอย่างดีนะคะลองชิมดูค่ะขายไม่ดี มึงละมาแดกเค้กกูดู
เออ
แล้วมึงจะรู้ว่ากูใช้แป้งจากไหนอาจจะเป็นแป้งที่พ่อคนแม่มึงไม่เคยใช้มึงรู้ไหมอีดอกอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยคนก็จะฟังนะช่วยกันนะ
มันเป็นอะไร คนสมัยนี้เป็นอะไรพี่ไม่เข้าใจ
ครับ อย่างที่บอกเราจะช่วยกันอะไรที่ไม่ดีปิดหนีไปเยอะๆเขาจะได้ไม่ทำอีกมีข้อความอีกไหมเชิญครับมาส่งข้อความเข้ามา เปิ๊บมาแล้วนะครับ หมอนอกสคบเยอะมากๆว่างๆไปให้ความรู้เรื่องอาหารเสริมบ้าง ขาย เคลื่อนเคเบิลเขาบอก เหมือนแบบหมอนอกสคบเนี่ยไปขายอาหารเสริมแล้วกันอะไรประมาณนี้ อ๋อ เป็นหมอให้ความรู้เรื่องอาหารเสริมเกลื่อนเคเบิลก็คือ
อ๋อ ก็คือเขาไปสร้างความน่าเชื่อถือในฐานะที่เป็นหมอไงใช่ไหม แต่อย่างที่พี่บอกอ่ะ
ครับอาจารย์ครับ
มันต้องมีความเป็นเอกภาพของข้อความจะมาทำให้ประชาชนสับสนทำไมแต่โอเคถ้าเกิดเขาอยากจะออกมาเป็นสิทธิของเขาแต่เราก็ควรจะรู้ว่าเราควรจะฟังจากซอสไหน
เนาะ จริงๆวันนี้เราคุยเรื่องสื่อเรื่องรับสื่อเยอะมากเหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
เราควรจะรู้อย่างพี่ที่พี่บอกเลยสถานการณ์โควิดเนี่ยเที่ยงครึ่งพี่นั่งหน้าจอ
ครับ
ฟังหมอทวีสินฟังหมอเบิร์ตหมอบุ๋ม ส่วนถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัคซีนหรือต่างๆพี่ฟังหมอนครพี่ฟังหมอยงพี่ฟังหมอโอภาส
เนาะ
สบายใจค่ะ
ฝากคุณผู้ชมไว้จริงๆการเลือกรับหลายๆสื่อก็เป็นเรื่องดีแต่หลายๆสื่อนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ต้องรู้จุดยืนของเขา
ใช่ สื่อต้องน่าเชื่อถือต้องรู้จุดยืนที่สำคัญวันนี้อาจารย์บอกเราให้ฟังหมออย่าฟังหมา อันนี้สำคัญนะครับอาจารย์เวลาหมดแล้วช่วงสุดท้ายฝากความคิดความอะไรกับคุณผู้ชมของเราหน่อยเชิญครับ
ยามนี้เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ และเราต้องคิดบวกค่ะ ถ้าเกิดเราคิดลบเราจะวิตกเราจะท้อถอยและถ้าเราเอาแต่ตำหนิกันคนที่ทำงานหนักอยู่ทุกวันนี้จะไม่มีกำลังใจ ทุกคนที่กำลังทำงานหนักเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเรา ต้องการกำลังใจนะคะ
ดังนั้นก็เชื่อว่าอย่างนี้หยุดบ่นฟังเยอะๆมีสติไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับขอบคุณ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราวันนี้อาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ